สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ผมมาอยู่ที่แคปิตอลพลาซ่านะครับ ย่าน ถนนเสือป่านะครับ คลองถมนะครับ ตรงนี้นะ ผมจะพาเดินจากเนี่ยนะครับแคปิตอลพลาซ่านะครับ แล้วก็จะ ไปทาง อะไร ถนนเสือป่าพลาซ่านะครับ ย่านนี้ก็จะเป็น ศูนย์รวมของร้านซ่อม โทรศัพท์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน อุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับ ขออภัยนะครับ ผมใช้ไม้กันสั่นไม่ค่อยคล่อง เนี่ยครับ ร้านที่ เป็นร้านซ่อมนะครับ มือถือซ่อมด่วนซ่อมทันใจนะครับ แถวนี้เขา ซ่อมแบบคือ ถ้าซ่อมไม่ได้เขาไม่เอาตังค์นะ ตรงนี้ข้อดีก็คือแบบ เขาซ่อมแบบ คือมืออาชีพนะครับ แล้วก็ซ่อมด่วนด้วย นะครับ ร้านแถวนี้นะ แล้วก็จะเป็นพวก อุปกรณ์ไอทีซะมากกว่านะครับ อันนี้ร้านซ่อมนะครับ ก็เป็นพวกร้านซ่อมมือถือนะครับ แล้วก็จำหน่ายอุปกรณ์เสริมของโทรศัพท์นะครับ อุปกรณ์ไอทีต่างๆ อันนี้เป็นแคปิตอลพลาซ่านะครับ อ่าด้านใน วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็ ส่วนมากเขาจะขายเป็นราคาส่งนะครับ เป็นพวก เคสโทรศัพท์นะครับ เคสโทรศัพท์เยอะมากนะ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นเคสโทรศัพท์นะครับ คือ ปลีกก็ขายนะ แต่ว่าก็ ราคาก็ค่อนข้างจะแพงนิดนึง แต่ว่า ส่วนมากก็จะขายเป็น ราคาส่งนะครับ ก็คือเอาไปขายต่อนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็น ซ่อมนะครับ ซ่อม ซ่อมโทรศัพท์เนี่ยซ่อมด่วนนะครับ งาน ซ่อมด่วนหรือว่า โทรศัพท์มีปัญหานะครับ ก็ แนะนำให้เข้ามาที่นี่แหละครับ คือ ต้องบอกว่าเขา เขาซ่อม คือ คือต้องต้อง ต้องตีราคากับลูกค้าก่อนนะครับ พอซ่อมเสร็จแล้วก็ ค่อยค่อยคิดราคานะครับ ที่นี่นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปที่ เสือป่าพลาซ่านะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเข้ามาทาง อ่า แคปิตอล แคปิตอล ออกจากแคปิตอลมาแล้วนะครับ ต้องพูดผิดนะครับ จะมาที่ อ่าเสือป่ามาร์เก็ตนะครับ ผมจะพามาดูเอ่อ มันจะเป็นพวกแหล่งรวมของ อ่าสินค้าพวกไอทีนะครับไม่ว่าจะเป็นไมค์นะครับ หรือว่า อ่าอุปกรณ์เสริมทางไอทีโทรศัพท์นะครับ ขาตั้งกล้องนะครับ ตรงนี้นะ ถนนเสือป่ามาร์เก็ตนะครับ เสือป่ามาร์เก็ต ขออภัยครับเหนื่อยนิดนึง ร้อนมากนะครับวันนี้ ด้านในก็มีแอร์นะ นะ เป็น เคสโทรศัพท์นะครับ คือผมมาซื้อไม้กันสั่นอยู่ตรงนี้นะ ถ้าจะมาซื้อแบบว่าพอใช้ได้นะครับ ก็ไม่ถึงกับว่าดีมากนะ หูฟังนะครับ หูฟังโทรศัพท์นะครับ ขาตั้งกล้องนะครับขาติดหน้ารถนะครับ พวกไมค์บลูทูธต่างๆนะ ลำโพงบลูทูธก็มีอยู่นะ นะครับอันนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์ เสริมของโทรศัพท์ต่างๆนะครับ รู้สึกจะมีชั้น ชั้นสองเลยนะแต่ผมไม่ได้ขึ้นไปหรอกเดี๋ยวเดินดูกัน เนี่ยนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับ ท่านที่อยากได้พวกอุปกรณ์เสริมโทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องนะครับ นี่ติดหน้ารถ มีหมดเลย
สองร้อยห้าสิบ
ราคาก็ น่าจะไม่แพงนะครับ โอเคเดี๋ยวเดินเข้าข้างในนะครับ รับซ่อมโทรศัพท์ก็มีอยู่นะ เนี่ยร้านนี้รู้สึกจะมีพวกขาตั้งกล้องเยอะเลย อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ไม้ไร้สงไร้สาย ไม้กันสั่นนะครับ เอ่อ เกรดก็ ก็คืออาจจะพอใช้ได้นะครับสำหรับท่านที่อยากได้อันนี้ก็น่าจะเป็นราคาส่งนะครับ นี่ เคสโทรศัพท์ ติดฟิล์มซ่อมด่วนนะครับ มีชั้นสองแล้วนะแต่ผมไม่ขึ้นไปแล้วกันนะฮะ เดินชั้นแรกก็พอแล้ว โอเคครับวันนี้พามาเดินดู อ่าแคปิตอลพลาซ่านะครับแล้วก็ อ่าเสือป่า นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเคส เคสโทรศัพท์เยอะมากๆเลย คนที่เขาจะซื้อไปขายก็คงมาเอาที่นี่แหละเนาะ เนี่ย คือซื้อไปขายต่อนะครับผม เสือป่าพลาซ่านะครับ รู้สึกว่ามันจะขึ้นไปชั้นสูง ชั้นสองเลยนะ เนี่ยมีลิฟต์ด้วย ด้านบนก็ยังไม่เคยขึ้นไปนะ รู้เป็นยังไง ก็น่าจะเหมือนกันแล้วนะ อันนี้ด้านในก็เป็นแอร์นะครับเย็น เย็นระดับหนึ่งนะไม่ถึงกับร้อนนะ ก็น่าจะดีกว่าข้างนอกอยู่ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นพวก อุปกรณ์เสริมเหมือนกันนะครับคือย่านนี้ต้องบอกว่า สำหรับท่านที่หาอุปกรณ์เสริมด้านโทรศัพท์นะครับพวกไอทีนะ ก็แนะนำนะครับที่นี่นะครับ คลองถมแล้วก็ตรงที่แคปิตอลพลาซ่าแล้วก็ เสือป่า ด้านนอกก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้อันนี้ด้านนอกถนนเสือป่านะครับ
เขาบอกให้รอก็คือต้องรอรู้หรือเปล่า
พวกไมค์ร้องเพลงนะครับ วันอาทิตย์นะครับฝั่งโน้นก็มีนะครับฝั่งโน้นก็เยอะนะ ฝั่งโน้นด้วยฝั่งโน้นนะ ผมไม่ได้เดินไปหรอก ร้านซ่อมก็มี ประปรายนะครับร้านซ่อม อันนี้ริมนอกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงนี้อีกที่หนึ่ง ตรงนี้รู้สึกจะเป็น เออ เรียกอะไรอะตรงนี้ น่าจะเป็นที่เดียวกันแหละครับแต่ว่าผมไม่ได้ขึ้นไปนะ ศูนย์การค้า อุปกรณ์เสริมสมาร์ทโฟนนะครับ ก็อยู่ในย่านถนนเสือป่าเหมือนกันนะครับตู้เย็น สุดแอร์จะเย็นกว่า เหมือนกันเลย หนักไปทางเคสโทรศัพท์ เหมาะเลยนะครับสำหรับท่านที่จะเอาไปขายต่อ โอเค ถอยหลังแล้วกันเดินไม่ได้นะครับตรงนี้ ผมเดินไวไปไหม แท็บเล็ต iPhone นะครับ มีหมดนะครับ น่าจะมีชั้นสองนะแต่ผมไม่ได้ขึ้นไปแล้วกันนะครับซ่อมมือถือก็มีนะครับตรงนี้ โอเคครับ วันนี้ก็พาเดินคร่าวๆนะครับถนน เสือป่านะครับผม
ที่ตลาด แต่พอที่ตลาดต่อไปสามสิบ แต่พอจากแตงโม
เราเดินไปดูฝั่งโน้นด้วยแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้ว
แรงโบราณครับ แรงขายได้ทุกฝ่ายแรงทุกโลก ไม่มีไม่แจกไม่บริครับ ต่อไป
ริมริมนี้เขาก็ขายพวกของ มือสองนะครับ ของมือสองของเก่าก็มีอยู่นะ กลางวันนะเนี่ย เนี่ยครับ อันนี้ริมถนนก่อนที่จะไปทาง โรงพยาบาลกลางนะครับหน้าโรงพยาบาลกลางนะครับน่าจะขายตั้งแต่คืนวันเสาร์แล้วล่ะ นะ ผมอาจจะไม่ได้ขาย เน้นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมกลัวเขาว่าผม คือต้องบอกว่าของบางอย่างเขาก็ไม่อยากให้เราถ่ายนะ นะครับถ่ายคร่าวๆแล้วกันนะครับให้ สำหรับท่านที่อยากจะมาเดินนะครับจับจ่ายใช้สอย ซื้ออุปกรณ์มือถือ หรือว่าของมือสองแบบนี้นะฝั่งโน้นก็มีนะครับ เออ เขาขายเยอะอยู่นะเนี่ย พระเครื่องนะ เท่าที่เห็นเยอะเลยนะ <coughs> ของมือสองนะ ยาวมาจากถนนเสือป่าแล้วก็มา อ่า ตามริมทางนะครับจนถึง หน้าโรงพยาบาลกลางนะครับ โอเค พาเดินเลาะริมถนนเสือป่านะครับ